สวัสดีนะครับ อยู่กับผม Inam Phayom วันนี้นะครับ ผมจะลองบิว ตัวละครที่เหมือนให้เหมือนผมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไปลงเล่นกับทีมฟุตบอลในทีมอ่าในประเทศอังกฤษกันนะครับผม นี่เหมือนไหม เหมือนไหม ซึ่งผมพยายามจะ ทำทั้งส่วนสูงแล้วก็อ่าน้ำหนักให้เหมือนชีวิตจริงของผมมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ผมจะเลือกเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วกัน แล้วก็ถนัดขวานะ แล้วขาดไม่ได้เลยครับผม ถ้าดีใจ เราต้องเลือกนี่ ไป ไม่รอช้าครับผมว่าเราควรสตาร์ทเริ่มจากอ่าทีมแบบล่างๆเนาะ แบบอาสัก จากลีกแชมเปี้ยนชิพก็ได้ ซึ่งเท่าที่ผมดูๆแล้วเนี่ย ผมว่าเราควร เลือกทีมที่ เอ่อมีระบบ สี่ สาม สาม นะ หรือระบบอะไรก็ได้ที่แบบมีมีตัวปีกนะครับผม เพื่อให้ผม แบบมีอิสระในการเล่นเนาะเพราะว่าผมอยากเล่นเป็นปีกซ้ายเนาะ โอเค ฉะนั้นผมดูละ เราน่าจะเริ่มสตาร์ท career ของเราที่ Bristol City นะครับผม ไป let's go ความยากของบอทนะ ผมเลือกเป็น Legendary ดีกว่านะ แล้วก็อย่างอื่นก็โอเคละ ไป let's go มาแล้ว Bristol City เปิดตัวนักเตะหน้าใหม่ Inam Phayom ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อไหร่มึงจะมา
Okay, okay.
เฮ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
Moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่จะได้แนะนำ
Compete, give your all,
นักเตะหน้าใหม่ สู่ทีมของเรา
your case without
Inam Phayom อ้าว ปรบมือครับปรบมือ นี่นี่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
Amigo.
นี่ไง Amigos ภาษาสเปนหรือเปล่า Amigos เฮ้ยกูเลือกทีมอังกฤษนะเว้ยเฮีย ได้เวลามันนะผม อ่ะ เรามาดูอ่าเงื่อนไขการต่อสัญญานะครับ ถ้าทีม ทีมของผมเนี่ยจะสามจะจะพิจารณาการต่อสัญญาได้ต้องมีอ่าเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงบอลที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมตช์ทั้งหมดของอ่าของทีม Bristol City นะครับผม แล้วก็สามอันข้างล่างนะครับ จะ เป็น optional นะ ก็คือแบบ ทำอันใดอันหนึ่งในนี้สำเร็จสักอัน เราก็จะได้รับการต่อสัญญานะ ก็จะมี match won หนึ่งแมตช์โอ้โคตรง่ายเลย first time shot goal ก็คือยิงได้นะครับ ยิงได้ครั้งแรกแล้วก็โหม่งชนะเนาะ ผมว่าเออไม่ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ ส่วน ทีมที่ผมอยากจะเล่นจริง ๆ นะครับ อยู่แล้วครับผม นี่ครับ ผมเด็กหงส์นั่นเองลิเวอร์พูล อ้าวเฮีย they are looking for player for more advanced club โอเค ไอสัตว์ เออเออฟูลแลมก่อนก็ได้ เราต้องไปเป็นทีละ step นะครับผม มาครับเรามา session การซ้อม session แรกนะครับผม อ่าผมว่าเนื่องด้วยเราเล่นปีกเนาะผมว่าเราควรจะเน้นที่การเลี้ยงบอลเป็นหลักนะครับ แล้วก็อ่าการ shooting เนาะในช่วงแรกๆผมจะเลือกอันที่ง่ายๆก่อนแล้วกัน โอ้อันนี้เลี้ยงบอลผ่าน จุด mark โคตรง่าย ไหวชิวไหวชิว อ่าเอ้ยอะไรของมึงอะไรของมึงนี่ไงล็อกหลบไอ้สัตว์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยมึงใครเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นตัวกูเองแล้วเนี่ย ไปบักนิดนึง ไม่ไงล็อกหลบหัวทิ่มไปดิมึง ฮึบ อุ้ย มันเกือบเตะกูได้เว้ย ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ได้อยู่นี่ไงล็อกหลบ ฮึบ ไปยาวๆน้อง นี่ล็อกหลบไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอก โอเค play next deal มามาผมจะเล่นเป็นตัวตัวเองละ เอากวย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เข้าช่องหมุน โอเคเกรด A สวยอยู่สวยอยู่เรายังทำได้ดีอยู่นะครับ มา session กันจบสกอร์ ดูดิว่ากูจะคมแค่ไหน ปัง ปั่นโค้งโค้ง เอ้ยเอาบอลดีน้อง ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งโอ้โห ซัด แม่งไปไหนวะนะ เฮ้ยยากอยู่นะเนี่ยยากอยู่นะเนี่ย โอ้ยไปนู่นเลยเว้ย เราจบสกอร์ทุเรศมากนะครับตอนนี้ไม่รู้เป็นที่ฝีมือหรือเป็นที่ skill ส่วนตัวนะครับ แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นที่ฝีมือกูเองนี่แหละ โอเคได้อยู่ซีรีซอเลย เฮ้ยเลเวลสามอุ้ยเราได้แต้ม skill มาเก้า point เลยนะ ผมว่าเราควรจะ up ที่ speed ต้นเน้นที่ speed ต้นก่อนเนาะช่วงแรก ปีกต้องเร็วไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องเลี้ยงบอลดี ไอ้แต้ม skill เหมือนมันจะ bug bug นิดนึงนะเพราะว่ามัน มันไม่ลดอ่ะเออ อ่ะเติม finishing ไปด้วยเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วนะ แมตช์แรก Bristol City เจอดัมสเตด group stage เหมือนเป็น friendly match นะ แมตช์แรกครับเราจะได้ลงตัวสำรองในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะ แล้วซึ่งสถานการณ์ตอนนี้คือทีมเราโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเราต้อง เข้าไปเปลี่ยนเกม เส้นทางสู่ชัยชนะ มาแล้วมาแล้ว ได้เวลาลงสนาม Inam Phayom อันนี้ก็เป็น match objective นะครับ ก็คือเราต้องได้ประตูหรือ assist อย่างน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การ cross ที่อ่า cross cross สำเร็จเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ get match แล้วก็ได้ match rating อ่าเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม ผมว่าไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่น่ายาก มาจังหวะแรกเราได้เปิดมุมเลย ฮึบ เออผมลืมบอกนะ ผมจะพยายามเล่นแบบไม่ขอบอลจากบอทนะ เพื่อความสมจริงเนาะสมจริงเนาะ เราได้บอลจังหวะแรกแล้วฮึบ เลี้ยงไป ทำชิ่ง เพื่อน โอ้โห ยังไหวชิวอยู่ครับ ตอนนี้ทีมเรากำลังเซตบอลนะ ข้ามมาฝั่งนี้ไหม ผมวิ่งช่อง โอ้โห เฮ้ย ยิงดิ เราประเดิมสกอร์ตั้งแต่แมตช์แรกนะทุกคน มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไม่เท่าไหร่อะ ต่ำกว่าหัวไม่เท่าไหร่ ดูนะ จังหวะนี้นะครับ ผมว่างพอดีเพื่อนก็เลยส่งมา แล้วก็ปั่นเข้าไป เสียบมุมแบบงามๆ ถือว่า ใช้ได้ครับ ตอนนี้ทีมเราตาม ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แหม ฝั่งนู้นเขา คลึงบอล อย่านะมึง อย่านะ อย่านะ อุ้ย ไม่เห็น กล้องไม่เห็น โกเราน่าจะปัดนะเมื่อกี้ ใช่จริงด้วย มาเพื่อน ขอโมงเคลียร์ออกมาแล้วก็ให้ผมได้สวนงามๆ เฮ้ย โก ผมวิ่ง ผมวิ่ง ส่งไหม ส่งไหม เปิดยาวไหม ไม่ โอเค ผมจะ เน้นปีกที่แบบสไตล์ตัดเข้าในนะครับผม แล้วก็ปั่นหรืออะไรเงี้ย เฮ้ย เพื่อนไป โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ยังไม่เข้าใจกับเพื่อนนะ ตอนนี้ กลับมาเล่นเกมรับก่อนเลย ฝั่งนู้นก็ได้สวนมา กล้อง กล้องไปไหน กล้องไม่เห็น โอเค เราตัดบอลได้ เพื่อนเคลียร์ออกมาครับ โอ้แต่ยังเข้าทางเขาอยู่ เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห โดนจนได้ ไม่ไหว ไม่ไหว อ่า ยืนปักหลักที่ริมเส้นเลยครับผม แล้วค่อยทำเกมตอนบอลมาถึงเรา เฮ้ย วิ่งช่องนี้ อุ้ย ล้ำหน้าวะ อ่า แต่ฟาว สวย สวย ใบแดงไหม ไม่ โอเค น่าเสียดาย น่าเสียดาย มันเสียบขาเต็มๆเลยนะ ดีๆ เพื่อน สกอต ดีๆ ผมเข้ากลาง เพื่อนได้ไหม เฮ้ย จังหวะของเรา ยิงอู้ติดบล็อก เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอาฝั่งนู้นจ่ายบอลพลาดแล้วยังไง โอ้ แล้วกองหน้าเราวืดเฉยเลย เอาแล้วอะไรนะ โอ้โห น่าเสียดายมากจังหวะนี้ เฮ้ย สวยดิ คอนิก ของามๆ ยังไม่ได้ ส่งให้เพื่อนก่อน โอ้โห เพื่อนทำกระลิง เฮ้ย โดนโหมกระหน่ำบุกสักพักแล้วนะ ยังไม่ได้ครองบอลเลยนะ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับผม อย่า เฮ้ยกล้องตัดไปนู่น อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่าน้องอย่า ไป เฮ้ย เราวิ่งสอดสิครับ มง มงมา อุ้ย นะ ไปเข้าทางเขาอีกแล้วเว้ย อะไรวะ โอ้ เรียบร้อยเลย สามหนึ่ง ทำอะไร โอ้โห เนี่ยกองกลางเราแพ้อะ ฝั่งนู้นได้ครองบอลตลอดเลย ทดสองนาทีน่าจะจบแล้วแหละครับ ได้สวนอีกสักทีไหม เพื่อน โอ้โห เกมแรกของ Inam Phayom นะ ประเดิมหนึ่งสกอร์แต่ทีมแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าฟอร์มส่วนตัวผมค่อนข้างพอใจนะ เราทำ objective สำเร็จไปสองอันนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง ใช่ใช่ แต่เกมแรกเรายังไม่ค่อยมีโอกาสได้บอลนะผมว่า เรา move on ครับ ไปเกมถัดไปกันดีกว่า เกมที่สองครับ เราเจอ เอาส์บวกนะ อ่า ตอนนี้ผมจะได้เปลี่ยนตัวลงไปลงลงเล่นในนาทีที่ หกสิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ ทีมโดนนำอีกแล้ว หนึ่งศูนย์ ไป ลงเป็นตัวสำรอง อ้าว เกมนี้เราได้ลงเล่นในปีกขวา ชิหายแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ โค้ชให้ลงมาเล่น เราก็ต้องเล่น พาสบอลไปก่อน เฮ้ย ปีกขวาเราเติมขึ้นไปแล้ว เราควรเข้ากลางนะ เฮ้ย สวย ลำไหมเพื่อน ส่ง ตบเข้าใน ยิง เอ้ย กองหลัง น้องเชียร์ดีๆหน่อย เฮ้ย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 มันมาอีกแล้วเว้ย อย่านะ เออ กองหลังปิดให้มันออกข้าง ดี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 ปิดไปเรื่อยๆ ปิดไปเรื่อยๆ สวย ได้สวน ผมวิ่งทะลุไปแล้ว วิ่งทะลุไปยาวๆ จะล้ำ สวย ในเวลาโซโล่เดี่ยว เพื่อนวิ่งเติม เพื่อนโอกาสดีกว่า ให้เพื่อน cut back ไหม เฮ้ย โอ้โหโดนปิดมุมยิงว่ะ คืนหลังก่อน ไป คืน ปัน ติดได้อีกโอ้โห มันมาอีกแล้ว โอ้โหทีมนู้นเขาจ่ายบอลลื่นไหลมากเลยโดนไหมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยสองศูนย์ เฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมอยู่เฉยๆมันให้มันเล่นปีกซ้ายเนี่ยเอาก็สวยสิอย่างนั้นโอ้ยไม่มีมุมส่ง เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน จ่ายออกข้าง overlap เพื่อนไม่ได้ส่ง ตอนนี้โค้ชสั่งให้เรากลับมาเล่นทางปีกซ้ายแล้วนะครับเพิ่งสั่งเมื่อกี้เลย เกมนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้บอลอยู่ดีนะครับ มันคอร์สมาอย่าโอ้ โอ้ยสามศูนย์ไอ้ฮา โอ้ย อะไรวะเนี่ย สายโล่งเพื่อนเฮ้ยแต่มันเข้ากลางไปแล้ว โอ้โหจบเกมไป โอ้แล้วดู Objective เกมนี้เรา ทำไม่สำเร็จสักอันเลยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวฟอร์มแบบนี้ มาเกม friendly match เกมไทยนะครับรอบนี้เจอทีมอะไรวะเนี่ย ซี ดี Leganes อ่าเราถูกเปลี่ยนตัวลงในนาทีที่ห้าสิบหกในตำแหน่งปีกขวานะครับผม เฮ้ยมาอีกแล้ว ทูโกเราเซฟนะ ว่าทีมเราฟอร์มไม่ค่อยดีเลยเว้ย โอ้โหโกเขาเคลียร์ให้เราอะมงคืนโอ้โหอะไรของกูวะนะมงอย่างเหี้ย แย่งได้ไหมเฮ้ยสวย วิแต่เราโดนลุมแต่ได้อยู่ยาวดิครับยาวดิ ยาว ยาวๆบอกเลยโอ้โหแตะยาวเกินเลยห่า ตามให้สุดครับผม สวย ผมวิ่งอยู่ เว้ยแต่เพื่อนเลือกคนกลางได้ปะ โอ้โห อย่านะ สวย อุ้ยโดนปิดปะ ส่งคืนก่อน โอ้โหกองหลังเรา นี่ไงเสียบ จุดโทษเหรอ โดนบอลน้องโดนบอลจาน เสียบโดนบอล ดูดิ โอ้โหโดนใบเหลืองด้วยเรา เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเราย่อมมีผิดพลาด เฮ้ยเราโดนโยกไปเล่นปีกซ้ายอีกแล้ว สวยสวยสวย เฮ้ยมันวอลเล่ว่ะเกือบไปละ ไม่ดีไม่ดี เพื่อนสกัดสวย เอ้าไม่สวยละ เรียบร้อยสิ ทีมฟอร์ม ฟอร์มย่ำแย่มากเลยตอนนี้ บอลมาถึงที่เรา ล็อกเข้าใน อ้าว อุ้ยมันทำอะไรอะ ฉีกออกข้างก่อน อุ้ยสวยดิ สวย ไปยาวๆครับผม โอ้โห เฮ้ยสวย ไปช็อตนี้เราต้องไปแล้วรถได้แล้ว กระชากไปก่อน เอาดิ เพื่อนยังไม่เติมงั้นปั่นเองเลยละกันเรียบร้อย แต่สองหนึ่ง <laughs> ไม่รู้จะดีใจไปทำไมอะข้ามดีกว่า ทีมเรายังโดนนำอยู่อะ ทดสองนาทีเป็นไปได้ไหม ที่จะตีเสมอ สวยจังหวะสุดท้ายโอ้โหกรรมการ สามเกมแรกที่เราลงให้กับบริสตอลซิตี้นะครับลงไปสามเกมเราสกอร์อ่าเรายิงไปสองลูกนะแต่ สามเกมนี้ทีมเราแพ้ทั้งสามเกมเลยนะครับซึ่ง ถือว่ายังยังไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ถึงผมจะยิงได้แต่ทีมก็ยังแพ้อยู่แต่ก็ จะเป็นยังไงนะครับผมจะสามารถช่วยทีมให้กลับขึ้นมากลับมาชนะได้ไหมดึงความมั่นใจกลับมาได้ไหม ก็เจอกัน part หน้าครับผม